ณฐิตาอินชัยยงค์นะคะ อยู่กรุงเทพค่ะ อายุ 33 ปี เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตร 7 ปีแล้วก็ 6 เดือนค่ะ คือ จะมาส่งการบ้านค่ะ เมื่อวานค่ะ ตั้งใจว่า จะ เก็บเสื้อผ้าค่ะ ไปบริจาค และเสื้อผ้านั้นนะคะก็เป็นเสื้อผ้าที่ ตั้งใจจะไปบริจาคนานแล้ว แต่ พอเวลาที่เราไปเปิดถุงอะค่ะ เปิดถุง แล้วเราก็หยิบเสื้อผ้ามาทีละตัว ทีละตัว มันมีความเสียดายค่ะ มันก็หยิบมาวางทีละตัว ตัวนี้มันก็ยังไม่อยากให้ หยิบมาดูทีละตัว ตัวนี้ก็ยังไม่อยากให้อะค่ะ แล้วมันก็มีความคิดชวนเราไปว่า โอ้ยตัวเนี้ยยังดีอยู่เลยนะ เอาไปขายไหม ตัวละ50 บาทก็ได้นะ อะไรเงี้ยค่ะ คือชวนเราคิดไปขายเพื่อที่แบบอยากจะได้เงิน ตอนนั้นก็เขวนะคะ แล้วก็หยิบมาเรื่อยๆอะค่ะ จนหมดถุง มันก็มีตัวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ ให้ แต่ความอยากจะให้นั้นนะคะ มันยังเป็นความอยากจะให้ที่เลือกบุคคลนะคะ อยากจะให้คนที่เราอยากให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เสียเวลาอยู่กับการ แยกเสื้อผ้าดูเสื้อผ้าค่ะ เป็นแบบเป็นครึ่งวันนะคะ รู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมหนูถึงแบบ ไปอยู่เสียเวลาอยู่กับความเสียดาย แทนที่หนูจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเงี้ยค่ะ จนแบบ มานั่งคิด เฮ้ย สุดท้ายเนี่ย เราอยากจะสละ เราอยากจะให้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไม มันมีความอยากจะได้อยู่ ตัวหลักๆที่หนูเห็นชัดคือหนูมีความเสียดายอะค่ะ เสียดาย เสียดาย เฮ้ย เผื่ออนาคตเราต้องใช้นะ เราต้องอยู่ในสังคมอยู่นะ อะไรเงี้ย ถ้ามันต้องใช้เราก็จะได้ไปหยิบมาใส่มาใช้ได้ไงอะไรเงี้ย แล้วคนอื่นเขาจะมองยังไงอะ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าแบบนี้อะ อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ เห็นความเสียดายตัวนี้ก็เลยอยากจะมาบอกเล่าถึงความเสียดายที่มันมีในความคิดตัวเองอะค่ะ กับความอยากที่มันยังอยากจะได้จากการให้ตรงนี้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ตัดสินใจได้ค่ะ สุดท้ายก็ไม่เอาไปขายค่ะ ก็ ตั้งใจว่าจะเอาไปบริจาคให้กับวัด แล้วก็ให้กับ วางใส่ตะกร้าไว้หน้าบ้าน ให้กับคนที่เราไม่เลือกอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
กิเลสเสียดายเนาะ กิเลสเสียดายหรือเสียดายกิเลสค่ะเชิญค่ะ
เชิญที่หมอกันดาค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้อง สาธุกับน้องณฐิตานะคะ ที่ได้ พา องค์ความรู้ที่เราร่ำเรียนมานะคะเห็นกิเลสตัวเองแล้วก็ยังได้วิธีทางที่จะแก้นะคะ แล้วก็วันนี้
ก็จะมีเสียงขึ้นมา และมันจะมีโอ
เนี่ย ตามที่ได้ รับฟังพี่น้องทุกท่านนี่ก็จะเห็นว่าทุกท่านเนี่ย จะพูดทุกสิ่งอย่างของตัวเองตามฐานะของตนเองเนี่ยนะคะเพื่อไปสู่อริยศีลอริย สมาธิและอริยปัญญากันด้วยกันทุกท่านเลยค่ะอนุโมทนาด้วยกันจริงๆค่ะ
ค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะเมย์
ค่ะ คุณชุนค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง ครุ